สวัสดีครับมาพบกับป๊อบเงินโบราณนะครับ อันนี้พี่ๆก็จะสงสัยไหมครับ ว่าเงิน1บาททำไม รับซื้อ 1,000 บาท นะครับ ดูดีๆนะครับ อันนี้เป็น1บาทหัวตรงกันนะครับ ข้างหน้ากับหลังก้อยครับ จะตรงข้างบนกันนะครับ จะรับซื้อที่ ตามสภาพนะ800ถึง 1,000 บาทขึ้น ใครมีรีบหาเลยครับ ผมรับซื้อนะครับ ตัวนี้ปีไหนก็ได้นะครับ เหรียญใหม่เหรียญเก่ารับหมดนะครับ นี่ครับ สภาพค่อนข้างที่จะสวยนะครับ อันนี้เป็นปี 38 มั้งครับ เป็นของรัชกาลที่ 9 นะครับ ถ้าเกิดใครสนใจ อยากได้ก็ติดต่อผมมาได้ หรือว่าอยากขายก็ติดต่อได้นะครับ แต่ผมทิ้งเบอร์โทรไว้ให้ มันก็จะมีราคาอย่างนี้เลยนะครับ นี่ครับ ลองกลับบ้านไปหาดูหรือว่าเวลาใช้จ่ายอะไรก็พยายามดูกันด้วยนะครับ เพราะว่า เงินทุกวันนี้สามารถ มาขายหรือว่าไปแลกเป็นเงิน 1,000 บาทได้ ขนาด 1 บาทแลก 1,000 นะครับ อย่างเงี้ย มีมารับเงินไปเลยครับ ผมจัดการให้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ เอามาให้ชมกันนะครับว่า 1 บาทก็มีราคา นะครับ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามไว้นะครับ จะได้รู้ราคาก่อนใครว่าราคาตัวไหนมาประมาณไหนแล้วสำหรับคลิปนี้ผมก็กราบขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ